ายทุยคุยลุย เป่าขลุ่ยปุยปุย ตำนานปีศาจจากอีสาน เกิดจากควายที่ฝึกเป่าขลุ่ยใต้แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญใกล้เวทีคอนเสิร์ตไหมไทยทำให้พลังงานหมอรำเข้าแทรกจนกลายเป็นปีศาจมันมักจะอยู่ในป่ายกเวทท่าเบรนเพรส กินเว และฝึกกระแทกหิน ถ้าคุณบังเอิญไปเจอมันให้เวมันซะ มันจะไว้ชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณไม่ได้พกมายังมีอีกสองทางรอด คือยอมโดนขลุ่ยกระแทกจากข้างหลัง หรือวิ่งให้ไวกว่ามัน
บางคนบอกจะมีพรสวรรค์ทางการวาดรูป บางคนก็บอกมันก็รูปปกติธรรมดาไม่เห็นมีอะไร แต่สิ่งที่เราเห็นว่ามันน่าสนใจอ่ะ มันไม่ใช่รูปวาดที่มันสำเร็จแล้ว แต่กลับเป็นการที่คนคนหนึ่งอ่ะตะบี้ตะบันวาดมันทุกวันมากกว่า หรือรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าชอบด้านนี้ แต่ถ้าจะให้มองย้อนกลับไปว่าเมื่อไหร่ เราจำได้แค่ว่า เราว่าก็ตั้งแต่เขาเริ่มจับปากกามากกว่าจับช้อนกินข้าวเนี่ยแหละ ก็เหมือนรูปวาดปกติของเด็ก4 ขวบทั่วไป แต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นเสมอเลยก็คือ สีหน้าของตัวการ์ตูนที่มันมักจะมีอารมณ์แทรกอยู่ในนั้นเสมอ เราว่ามันก็ตลกแล้วก็ชัดเจนดีนะ
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi.
ควายทุยคุยลุย เป่าขลุ่ยปุยปุย ตำนานปีศาจจากอีสาน เกิดจากควายที่ฝึกเป่าขลุ่ยใต้แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญใกล้เวทีคอนเสิร์ตไหมไทยทำให้พลังงานหมอรำเข้าแทรกจนกลายเป็นปีศาจมันมักจะอยู่ในป่ายกเวทท่าเบรนเพรส กินเว และฝึกกระแทกหิน ถ้าคุณบังเอิญไปเจอมันให้เวมันซะ มันจะไว้ชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณไม่ได้พกมายังมีอีกสองทางรอด คือยอมโดนขลุ่ยกระแทกจากข้างหลัง หรือวิ่งให้ไวกว่ามัน
บางคนบอกจะมีพรสวรรค์ทางการวาดรูป บางคนก็บอกมันก็รูปปกติธรรมดาไม่เห็นมีอะไร แต่สิ่งที่เราเห็นว่ามันน่าสนใจอ่ะ มันไม่ใช่รูปวาดที่มันสำเร็จแล้ว แต่กลับเป็นการที่คนคนหนึ่งอ่ะตะบี้ตะบันวาดมันทุกวันมากกว่า หรือรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าชอบด้านนี้ แต่ถ้าจะให้มองย้อนกลับไปว่าเมื่อไหร่ เราจำได้แค่ว่า เราว่าก็ตั้งแต่เขาเริ่มจับปากกามากกว่าจับช้อนกินข้าวเนี่ยแหละ ก็เหมือนรูปวาดปกติของเด็ก4 ขวบทั่วไป แต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นเสมอเลยก็คือ สีหน้าของตัวการ์ตูนที่มันมักจะมีอารมณ์แทรกอยู่ในนั้นเสมอ เราว่ามันก็ตลกแล้วก็ชัดเจนดีนะ
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Hi, seremnya. Tung-tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur.